น่ารักอะ แอฟ ทักษอรสวยจนลูกชายรถเมล์ติด ยื่นมือให้อุ้ม สวยมาก นิสัยดีสุดๆ จนใครๆก็ชื่นชอบเธอสำหรับแอฟ ทักษอร เราจะเห็นว่านอกจากคนบันเทิงและแฟนคลับรุ่นใหญ่ที่ได้เจอแม่แอฟแล้วก็หลงรักอย่างมาก แม้กระทั่งเด็กๆอย่างล่าสุดในน้องคิด ลูกชายของรถเมล์ คะนึงนิจ เมื่อได้เจอสาวแอฟ ก็เล่นกับสาวแอฟและก็ยื่นมือให้สาวแอฟอุ้ม แม้อยู่บนอ้อมกอดของคุณแม่ จนกระทั่งคนเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมในความน่ารักและก็แซวแอฟกันบอกว่า สงสัยแม่แอฟเนี่ยต้องรีบมีน้องให้น้องปีใหม่แล้วล่ะค่ะ เด็กชอบพี่แอฟ พี่แอฟก็ชอบเด็กใช่ไหมคะ แม่แอฟน้องปีใหม่อยากมีน้องแล้วค่ะ ใครๆก็รักแม่แอฟนะ น้องปีใหม่เคยบอกอยากมีน้อง แม่แอฟจัดไปค่ะ ละมุนไปหมด เป็นต้น เรียกได้ว่าหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เนี่ยก็หลงแม่แอฟอยู่คนเดียวเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ